หมอปลาปัดเป็นตัวกลางประสานรอยร้าว คำว่าขอโทษ คำเดียวพูดแล้วมันจะตายหรือไง จากกรณีคุณอุ๊บวิริยะ นักปั้นมือทอง ที่ก่อนหน้านี้มีความสนิทสนมกับครอบครัวของลุงพลและป้าแตน แต่หลังจากนั้นก็กลับห่างเหิน และคุณอุ๊บก็ได้มีการโพสต์ข้อความแล้วไลฟ์สด ประกาศไม่ขอร่วมงานนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เนื่องจากเกิดความไม่สบายใจของทั้งสองฝ่าย อีกทั้งมีเฟซบุ๊กที่ระบุถึงกระแสที่หมอปลาได้มีการเตือนลุงพล เรื่องการเปิดรับบริจาค ห่วงว่าเปิดบัญชีรับเงินแล้ว อาจจะมีปัญหาตามมาในภายหลังหรือไม่นั้น ทั้งนี้คุณอุ๊บวิริยะก็ได้โพสต์ข้อความระบุว่า เสพข่าวอย่างมีสติ เพราะคนพูดอยู่ตรงนี้ อันไหนพูดจริง อันไหนข่าวปลอม แยกแยะให้ออกนะครับ ล่าสุด ทางด้านหมอปลา นายจิรพันธ์เพชรขาว มือปราบสัมภเวสี ก็ได้เปิดเผยว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ตนยังไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้มีการพูดคุยกันทั้งสองฝ่าย โดยในวันที่ 30 พฤศจิกายน 63 ตนได้นัดหมายให้ลุงพลและป้าแตนเดินทางมาเจอตนที่บ้านในจังหวัดเพชรบุรี เพื่อพูดคุยและสอบถาม ในฐานะคนกลางก็อยากให้เรื่องนี้จบลงได้ด้วยดี ไม่อยากให้ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดต้องแคลงใจ และตนนั้นต้องการที่จะถามโดยตรงจากตัวลุงพลว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ขณะที่ฝ่ายของพี่อุ๊บตนจะขอพูดคุยหลังจากทราบข้อเท็จจริงจากลุงพลก่อน แต่เชื่อว่าพี่อุ๊บเป็นคนจิตใจดี ยอมรับฟังเสมอ ทั้งนี้เรื่องที่เกิดขึ้น หากมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดยอมขอโทษก่อน เรื่องก็คงจะไม่บานปลาย คำว่าขอโทษ คำเดียวพูดแล้ว มันจะตายหรือไง แม้ว่าพี่อุ๊บและลุงพลอาจจะมีปัญหากัน แต่ส่วนตัวในฐานะทีมที่อยู่กับลุงพลมาตั้งแต่ไหนแต่ไร ก็ยังคงจะทำหน้าที่และช่วยเหลือในมุมของกฎหมาย ช่วยเหลือในมุมที่จะช่วยได้ แต่หากจะเป็นตัวกลางก็คงจะไม่ใช่หน้าที่ เพราะหน้าที่ของตนมีเพียงแค่ปราบผี ส่วนความคืบหน้าของคดี ในวันที่ 8 ธันวาคม 63 ตนจะเดินทางไปที่จังหวัดมุกดาหาร เพื่อไปติดตามความคืบหน้า กรณีคลิปเสียง โดยที่ผ่านมา หลังจากที่ยื่นหลักฐานฉบับดังกล่าวให้ตำรวจแล้ว แต่ยังไม่มีความคืบหน้าทางคดี หรือไม่มีการเรียกสอบบุคคลที่เกี่ยวข้อง ดังนั้นจึงเตรียมที่จะเดินทางไปเพื่อติดตามความคืบหน้า แต่ถ้าผู้การจังหวัดมุกดาหารไม่มีความชัดเจน ตนก็เตรียมที่จะไปยื่นเรื่องต่อผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติต่อไป หากมีอะไรอัปเดตจะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังอีกนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ